พระคาถาธรณบริศหนึ่งในสพระคาถาเพื่อชัยชนะที่สวดในสวนภูมิจากลุ่มน้ำอิระวดีเจ้าพระยาและแม่น้ำโขงพระคาถาธรณปริศที่สรรเสริญคุณของพระพุทธองค์ด้านต่างๆป้องกันภัยได้นานาสารพัดในพม่าสวดกันมาเป็นพันปีแล้วโดยพระพุทธอนุชาได้ทรงไว้สืบมาตอนหนึ่งในพระคาถาระบุว่า มีอนุภาพเหมือนพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นพร้อมกันในเวลาโลกาวินาคําสวดพระคาถาธารณปริตว่าดังนี้บุตธานังชีวิตัสสะนะสัสก,กาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตัฐาเมโหตุอติตังเซบุทธัสสะพังกวะโตอปติหตะยาัง พนางกตังเซบุตถทัสสะพังกวาโตอปติหตยานังปัจจุปันนังเซบุทธทัสสะพังกวาโตอปติหตยานังอิเมหิเตหิธรรมเมหิสมนะงกัตัสสะบุทธทัสสะพังกวาโตสับปังกายะกัมมังยานาปุบังกัมมังยานานานุปริวัตังสับปังวจีกัมมังยานาปุบังกัมมังยานานานุปริวัตัง สัปปังมโนกัมมังยานาปุปปังกัมมังยานานานุปริวัตังอิเมหิชจหิธรรมเมหิสมะนังกัตตสะบุทธทัสสะภะงกวะโตนัตถิชนดัสสะหานินัตถิธรรมเดสนายะหานินัตถิวิริยัสสะหานินัตถิวิปัสสนายะหานินัตถิสมาธิทัสสะหานินัตถิวิมุตติยาหานิ อิเมหิดวาดสหิธรรมเมหิสมณะกัตตะสะบุตถทัตสะพังกวโตนัตถิดวานัตถิระวานัตถิอภุดตังนัตถิเวงายิตตังนัตถิอัปยาวตมะโนนัตถิอปติสังคารุเปคาอิเมหิอัทธารสหิธรรมเมหิสมณะกัตตะสะบุตถทัตสะพังกวโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมบุตธานัง นัตถิตัทแหงกตัสสะกายาดุจริตังนัตถิตัทแหงกตัสสะวจีดุจริตังนัตถิตัทแหงกตัสสะมโนดุจริตังนัตถิอะติตังเซบุตัสสะภังกวาโตปติหะตะยาณังนัตถิอนาตังเซบุตัสสะภังกวาโตปติหะตะยาณังนัตถิปจุปนังเซบุตัสสะภังกวาโตปติหะตะยาณัง นัตถิสบังกายกมังยานานุปปังกมังยานังนันุปริวัตังนัตถิสบังวจีกมังยานานุปปังกมังยานังนันุปริวัตังนัตถิสบังมโนกมังยานานุปปังกมังยานังนันุปริวัตังอิมังทารนังอะมิตังอะสมังสบะสัตานังตานังเลนังสังสาระพยาภิตานัง อักดังมหาเตชังอิมังอานันดาธารณะปริตังธาเรหิวาเรหิปริปุจชาหิตัสสกาเยวิสังนะกเมยยอุดเกนะลักเกียะอักยีนะกะเฮยยนานาพยาวิโกนะเอกาหะรโกนะนวิหะรโกนะติหะรโกนะจตุหะรโกะนะอุมมตตะกังนะมูละหะกังมนุษย์เสสีอะมนุษย์เสหินะหิงสักัม ตังทารนังปริตังยทธากตเเมชาโลมหาชาโลชาลิตเตมหาชาลิตเตปุกเยมหาปุกเยสัมปเตมหาสัมปเตภูตังกมหิตะมังกะลังอิมังโคปนานันดธารณะปริตังสัตตังสเตหิสมมาสมุทตะโกติหิ พาสิตังวัเตอะวัเตกันทเวอะกันทเวโนเมอโนเมะเสเวอเสเวกาเยอกาเยทารเนอธทารเนอินลิมิลิติลิมินลิโยลุเเมหาโยลุเเฮูตังกมหิตมะลังกะลังอิมังโคปนานันดาธารณะปริตังนวะนุติยาสัมมาสัมบุตตโกติหี ภาสิตังดิธิลาดันดิลามันติลาโลงิลางกระลาดุพิลาเอเตนสัสจวัชเชนะสโสติเมโหตุสับป,ปดามคัมเปรพระคาถาธรณปริกหนึ่งอันพระชนชีพของพระพุทธเจ้าทั้งหลายบุคคลใดไม่อาจกระทำอันตรายได้ฉันใดขออันตรายทั้งปวงจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเช่นเดียวกัน ทรงมีพระาญาณทั้งอดีตอนาคตและปัจจุบันที่ไม่มีเครื่องกระทบไม่มีการปิดกัน้นไม่มีถดถอยทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยพระาญาณทั้งสามดังกล่าวแล้วนี้ 2. กายกรรมทั้งปวงของพระองค์ทรงมีพระาญาณเป็นเค,ครื่องนำเป็นไปตามลำดับพระาญาณปจีกคครมรมทั้งปวงของพระองค์ทรงมีพระญาณเป็นเครื่องนำเป็นไปตามลำดับพระญาณมโนกรรมทั้งปวงของพระองค์ ทรงมีพระยานเป็นเครื่องนำเป็นไป,นปนตามลำดับพระยานทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ไปพระยานทังหกดังกล่าวแล้วนี้ 3. ความเสื่อมถอยลงของพระพุทธประสงค์ย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงของการแสดงธรรมย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงแห่งความเพียรย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงของมิปันสนายานย่อมไม่มีความเสื่อมถอยลงของสมาธิย่อมไม่มี ความเสื่อมถอยลงของความสุขในอรหัตผลย่อมไม่มีพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้มีพระคุณสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้ง12ประการดังกล่าวแล้วนี้ 4. พระพุทธองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมดังต,งต่อไปนี้การหัวเราะส่วนเสเฮห,หาจะไม่มีการพูดพลังเถอโดยขาดสติจะไม่มีพระธรรมที่ได้สัมผัสด้วยพระญาณย่อมไม่มีการหุนหันพันเล่นขาด พิจารณญาณย่อมไม่มีการปล่อยใจเมื่อลอยขาดสติย่อมไม่มีการเพ่งเฉยโดยปราศจากการพิจารณาย่อมไม่มีพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมทั้ง1ิประการดังกล่าวแล้วนี้ข้าพเจ้าขอน้อมบ่ายพระอรหันต์ตัสมาสัมพุทธเจ้าจิตพระองค์ 5. การประพฤติไม่ดีอันได้แก่กายทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์ วจีทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์มโนโทุจริตย่อมไม่มีในพระพุทธองค์ซึ่งเป็นผู้เสด็จมาดีแล้วเหมือนดังพระพุทธเจ้าองค์ก่อนหกน 6. พระยานที่เป็นไปในส่วนอดีตซึ่งมีการปกปิดกีดกันถดถอยไม่มีเก่พระพุทธเจ้าพระยานที่เป็นไปในส่วนอนาคตที่มีการปกปิดกีดกัน้นถดถอยไม่มีเก,ก,ก่พระพุทธเจ้า พระยานที่เป็นไปในส่วนปัจจุบันซึ่งมีการปกปิดกีดกั้กนถดถอยไม่มีเก่พระพุทธเจ้า 7. จกายกรรมที่ไม่มีพระยานเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระยานย่อมไม่มีเกพระพุทธองค์วจีกรรมที่ไม่มีพระยานเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระยานย่อมไม่มีเกพระพุทธองค์มโนกรรมที่ไม่มีพระยานเป็นประธานไม่เป็นไปตามพระยานย่อมไม่มีเกพระพุทธองค์ 8. พระธารนปริตที่ได้สาธยายเป็นประจำนี้ไม่มีอะไรเสมอเหมือนเป็นที่พึ่งพิงอาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้กลัวภัยในวัฏสงสารดูก่อนอน,นุนเธอจงท่องสาธยายพระธารนปริตนี้จงสอนได้ให้สอบถามพระคาถาอันประเสริฐยิ่งมีเดชมาตนี้เถิด9 ผู้สวดมน์นี้เป็นประจำไม่ตายด้วยพิษงูพิษนาคไม่ตายในน้ำในไฟเป็นผู้พ้นภัยนานา,นาใครคิดทำร้ายวันเดียวไม่สำเร็จสองวันสามวันสี่วันก็ไม่สำเร็จไม่เป็นโรคบ้าฟุ้งซ่านไม่หลงสติมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถทำร้ายหรือเบียดเบียนได้ 10. อันว่าพระธารณปริตนี้ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร มีอนุภาพเหมือนพระอาทิตย์เจ็ดดวงขึ้นพร้อมกันในเวลาโลกาวินาศมีฤก์เดชเหมือนตาข่ายเหล็กกลางกั้นภัยจากเทวดานา,าคาครุดยักษ์รากสุดเป็นต้นสามารถป้องกันอันตร,รายที่เกิดจากน้ำไฟพระราชาโจรสัตรูทั้งหลายมีอนุภาพให้พนจากกับทั้งสามคือโรคันตรกรรสัตร,ร,รัน์ตรกับร และทุพิขันตระกับมีอนุภาพให้พ้นจากโรคต่างๆในขณะปฏิสนธิคือเป็นใบบอดหนวกเป็นบ้าฝุงซ่านและไม่ตกต้นไม้ไม่ตกเขาตกเหวตายสามารถได้สมบัติที่ยังไม่ได้สมบัติที่ได้แล้วก็เจริญเพิ่มพูนขึ้นสามารถกําจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ 11. ดูก่อนอนุนพระธารนปริตนี้ อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย77โกดต,ตรัสไว้ว่าพึงทำประโยชน์ที่ดีไม่พึงทำประโยชน์ที่ไม่ดี <ious> พึงนำมาซึ่งกลิ่นรสแห่งธรรมะที่ดีไม่นำมาซึ่งธรรมะที่ไม่ดี <apan> พึงน้อมนำมาซึ่งจิตใจดีไม่น้อมนำมาซึ่งจิตใจร้ายพึงสมาคมกับคนดีไม่พึงสมาคมกับคนไม่ดีพึงทำกายให้เป็นกายดีไม่ทำให้เป็นกายร้าย พึงนำมาแต่การกระทำที่เป็นฝ่ายดีไม่นำมาซึ่งการกระทำไม่ดีพึงหลับฝันเห็นแต่สิ่งดีไม่พึงหลับฝันร้ายพึงเห็นอดีตนิมิตที่ดีไม่พึงเห็นอดีตนิมิตที่ไม่ดีต้นไม้ที่ตายแล้วสามารถฟื้นคืนมาได้ต้นไม้ที่ยังเป็นอยู่ก็ทำให้เจริญงอกงามสามารถกำจัดความมืดให้เข้าถึงความสว่างได้ 12. ดูก่โดกรอนุน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า99โกดได้ตรัสแสดงไว้ว่าพระธาระปริตนี้ช่วยให้รู้ความคิดร้ายของผู้อื่นแคล้วคลาดจากอาวุธเครื่องประหารทุกชนิดสามารถทำให้เวทมนต์คาถาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นกำจัดปัดเตาอันตรายจากโรคต่างๆได้รอดปลอดภัยจากโรคร้ายแรงหลุดพ้นจากเครื่องจองจำพันธนาการได้ด้วยอำนาจแห่งสัจบาจานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทินพระคาถาป้องกันมหาภัยหัวใจพระธารณปริต